สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ วันนี้ผมTUTA Farm นะครับสิพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับบรรยากาศในช่วงเที่ยงๆนะครับ มาอัปเดตเบิ่งนะครับว่า เฮานะครับมี การบริหารจัดการฟาร์มของเฮานะครับ ที่เป็นฟาร์มบ้านๆลักษณะจั่งใดแน่นะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เป็นการที่เฮานะครับได้ เอาหญ้านะครับ ที่เฮาปลูกไว้ให้กับงัวนะครับ ช่วงนี้นะครับเฮาก็จะให้เป็นหญ้าแพงโกลานะครับ ผมที่ มีอายุที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ 30 มื้อนะครับ ให้กับงัวกินนะครับงัวก็ค่อนข้างที่จะกินดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับเป็น หญ้าแพงโกลานะครับ ผมรอบนี้นะครับ กะ หญ้าก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแล้วก็เขียวงามดีมากๆเลยนะครับ อายุที่เฮาตัดนะครับ ในการให้งัวกินรอบนี้กับ อยู่ที่นะครับ30 มื้อนะครับผม นี่ครับหญ้าก็เขียวๆงามๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมสิย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมนี่ครับเป็นวิถีชีวิตของเกษตรกรบ้านๆนะครับ ที่เขาพยายามบริหารจัดการให้มันเป็นสัดเป็นส่วนมากที่สุดนะครับ ผมนี่ครับเป็น หญ้าแพง โกลานะครับ ผมที่มีหญ้าอื่นนะครับปนมาเนี่ยนะครับ เพราะว่า มันเป็น แพงโกลาต่อแรกพี่น้องครับแพงโกลาต่อแรกมันก็เลยมี พวก หญ้าอื่นๆนะครับแซมขึ้นมาจักหน่อยนึงนะครับ แต่ว่า ก็บ่ได้เป็นปัญหานะครับ เพราะว่า จั่งใดงัวก็กินหมดอยู่แล้วพี่น้องครับ แฮ่งเป็นหญ้าแพงโกลาอ่อนๆแบบนี้นะครับ กะงัวก็แฮ่งกินดีนะครับผม นี่นะครับก็คือ วิถีชีวิตนะครับของการบริหารจัดการนะครับ ของTUTA Farm นะครับบ่ได้มีหยังมากมายนะครับ นี่นะครับเป็นการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ นี่ครับเป็น <coughs> ต้นหมากนะครับกะ เฮาก็จะเก็บงัวพวกนี้นะครับไปเป็นแม่บอกนะครับ ในการผสมรุ่นต่อๆไปพร้อมนะครับ นี่แหละครับก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของเกษตรกรชาวเลี้ยงงัวที่เฮามีการวางแผนและก็บริหารจัดการให้มันเป็นสัดเป็นส่วนมากที่สุดนะครับ ผม นี่ครับนะครับ เบิ่งครับงัวน้อยๆก็ มานอนเฝ้าเอื้อยเฝ้าอ้ายในการกินหญ้านะครับ ผม นี่ครับตัวนี้เป็นลูกของตัวนี้นะครับพี่น้องครับเบิ่งครับ เป็นลูกได้บ่กี่เดือนนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ว่าเฮาให้แต่ หญ้านะครับบ่ได้ให้หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ โครงสร้างที่ได้นะครับ เกิดจากการที่งัวกินหญ้า 100% นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นแม่บอกของเฮานะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของตัวนี้พี่น้องครับ เบิ่งครับ เป็นลูกนะครับ เป็นลูกของตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นน้องของตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะส่งลูกดีอยู่นะครับ ของแม่บอกของเฮานะครับ เพราะว่าแม่บอกตัวนี้นะครับก็ให้ลูกตัวแม่แล้วสองตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในท้องก็สถานะตั้งท้องอยู่นะครับ พี่น้องก็รอมาลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่างัวนะครับจะออกมาเป็นตัวผู้ตัวแม่อีกนะครับผม ก็ลองมาอัปเดต เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นการที่เฮาเบิ่งพัฒนาการของงัวนะครับ วิธีการที่เฮาเลี้ยงงัวนะครับ โดยใช้หญ้า 100% มันจะเป็นจั่งใดแน่ มันจะมีโอกาสที่จะงัวอ้วนงัวพีแล้วก็ขายได้ราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแม่ลูกกันนะครับ ตัวนี้ก็ส่งลูกดีคือกันนะครับผม <coughs> เมื่อเอาตัวนี้ผสมกับงัวบราห์มันเลือดร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ลูกค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ดีมากๆนะครับ ผมก็เลยยังเก็บตัวนี้ไว้อยู่นะครับผม ตอนนี้ค่อนข้างที่จะผอมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เทิงให้นมลูกแล้วก็กำลังจะตั้งท้องได้อ่อนๆนะครับผม ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ มันก็ได้โครงสร้างประมาณนี้นะครับผม นี่แหละครับ ก็คือวิถีชีวิตของการเลี้ยงงัวของเฮาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ใดถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพอแค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ